ครับวันนี้ก็ผมก็ นำข้าวนะครับมีแล้วก็มี นำเสบียงเขาเรียกว่าเสบียงมีข้าวปลาอาหารนะครับมาแล้วก็มาแจกจ่ายกับพี่น้องชาวไทยนะครับ นะ
อย่างช่วงก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสได้มา
แล้วก็เป็น ครับ ก็ที่จริงก็มาครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อเท่านั้นเองครับเราก็ ผมเชื่อว่าหัวใจของชาวไทยทุกคนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ ทุกคนที่อยู่ทั่วโลกนะครับต่างก็ เศร้านะครับอยู่กับความอาลัยนะครับแล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆที่สุดนั่นก็คือ เราออกมาจากใจทั้งหมดก็คือทำออกมาจากใจนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเราก็ได้มีโอกาสแล้วก็ผมได้มีโอกาสได้เจอสื่อครับวันนี้เพราะปกติแล้วผมมาก็ น้อยมากที่จะได้เจอนะครับเราก็ทำแบบว่าผมก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ที่รักพระองค์ท่านแล้วก็เป็นลูกคนหนึ่งครับที่สามารถทำหน้าที่ ตอบแทนบุญคุณต่อประเทศชาติตอบแทนบุญคุณต่อพ่อของแผ่นดินของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นความดีคิดดีทำดีผมเชื่อว่าทุกคนสามารถแสดงออกได้อย่างเช่นวันนี้ผมก็มานำอาหารนะครับข้าวปลาอาหารมาแล้วก็มาแจกจ่ายกับผู้ที่มารอนะครับที่จะถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ความประทับใจที่มีต่อพระเจ้าอยู่หัวสำหรับพี่จาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ความประทับใจตั้งแต่เล็กนะฮะตั้งแต่ที่ผมเกิดมาผมก็ได้เจอเหรียญบาทแล้วครับ เหรียญบาทตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้ผม ให้มีกำลังใจในการต่อสู้เพราะว่าผมหยิบเหรียญบาทขึ้นมาดูเมื่อไหร่ล่ะมันมีความรู้สึกว่านั่นแหละคือท่านได้ทำให้แก่แผ่นดินแล้วก็เมื่อผมเจออุปสรรค ไม่รู้กี่ครั้ง ผมนึกถึงพระองค์ท่านผมว่าการที่ผมได้เจออุปสรรคตรงนั้นน่ะมันแค่ประติ๋วเดียวเองมันแค่สิ่งที่มันเล็กๆแต่ท่านแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคตั้งมากมายนะฮะผมเกิดมาผมเห็นท่านแล้วก็พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านท่านเสด็จไปเยี่ยมชมประสบนิกรทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยและยังมีต่างประเทศอีก เห็นความเหนื่อยยากของพระองค์ท่านแล้วผมว่าอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่เราเจอเนี่ยมันหายไปเลยครับแล้วก็มองท่านเป็นฮีโร่และมองท่านเป็น inspire ของเราคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยฝ่าฟันแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ต่อสู้กับอุปสรรคนั้น
ส่วนตัวพี่จาเคยมีโอกาสเข้าเฝ้าหรือถวายงานพระองค์ท่านแบบใกล้ชิดบ้างไหมคะ
ครับ ในส่วนตัวของผมยังไม่เคยครับครับแต่ว่าผมทำเบื้องหลังที่ท่านบอกว่าผมจำได้คือการปิดทองหลังพระส่วนมากคนไม่ชอบปิดทองหลังพระแต่ณเวลานี้ผมว่าคนไทย นะความดีงามเนี้ยพระองค์ทำให้หมดแล้ว ท่านเดินมาก่อนแล้วเพียงแต่ว่าเรา จะเดินตามท่านหรือไม่นะครับในฐานะที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วก็ผมเชื่อว่าความรู้สึกของคนไทยหลายๆคนอยากจะพูด แทนผมอยากจะพูดเหมือนกับที่ผมอยากจะสื่อสารกับพระองค์ท่านนั่นคือเดินตามรอยท่าน ขอเดินตามรอยท่าน
อืม
นะเพราะว่าท่านวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแล้วครับ
อย่างเวลาพี่จาไปทำงานที่ต่างประเทศแบบชาวต่างชาติเพื่อนๆนักแสดงมีถามถึงแบบพระมหากรุณาธิคุณขององค์ท่านอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ครับ ครับ ครับผมก็จะบอกว่า ผมมาจากเมืองไทยและมีพระมหากษัตริย์นะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผมได้ต่อสู้สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้นะฮะ ผมนำศิลปะการต่อสู้ก็คือมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกผมบอกว่าหมัดเท้าเข่าศอกก็คือนวอาวุธนะครับนวอาวุธอาวุธทั้ง9อย่างก็คือเป็นตัวแทนของรัชกาลที่9นะครับ9เดินต่อนะครับก็คือเอาหมัดเท้าเข่าศอกของเรา9อย่างเนี่ยไปเผยแพร่ แล้วทำไมคุณถึง อดทนแล้วก็ฝึกฝนมาถึงขนาดนี้ได้ถึงขนาดนี้มีคนถาม
อืม
ผมบอกว่าผมได้แรงบันดาลใจเวลาที่ผมท้อผมนึกถึงพระองค์ท่านท่านเหนื่อยมากกว่าผม
อืม
แค่เราแบบว่า นึกถึงเมื่อไหร่น่ะมันเป็นพลังให้เราเป็นอย่างดีครับไปต่างประเทศเนี่ยรู้สึกว่าเราไปอยู่เมืองนอกเมืองนาแล้วก็ไม่มีใครครับแค่หยิบเหรียญบาทท่านขึ้นมาดูโอ้โหพระองค์ท่านสู้กับเรามามากถึงขนาดนี้และเราแค่นี้เองเราก็สิ่งที่จะทำได้คือการตอบแทนบุญคุณต่อประเทศชาติก็คือการเป็นคนดีแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั่น
เขาถามไหมคะว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวงขนาดนี้
อืม
ทำไมคนไทยถึงรักในหลวง
หมายถึงแบบต่างชาติอะไรเงี้ย
ชาวต่างชาติทำที่คนชาวต่างชาติทำไมคนไทยถึงรักผมว่าชาวต่างชาติก็รักในหลวงนะครับ ถ้าท่านนะครับเพราะผมได้เจอเพื่อนเขาบอกว่าคุณมี king number one มากเลยคุณมี king คุณเปรียบเสมือนพ่อเปรียบเสมือนแบบว่าผมไม่มีโอกาสไม่มีแบบนี้ผมรู้สึกผมภูมิใจแทนประเทศคุณแล้วก็แทนคนไทยทุกคนด้วยผมบอกเพื่อนหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นวินดีเซลไม่ว่าจะเป็นเจสันเตียแฮมเขามาที่เมืองไทยเขาบอกว่า king คุณสุดยอดมากเลยผมมีความรู้สึกแบบพูดได้อย่างเต็มปากครับคือบอกว่าเราเป็นประเทศเล็กๆแต่ว่าเรามีพระมหากษัตริย์ที่สุดยอดครับเป็นฮีโร่นะครับคือซึ่งซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันยิ่งกว่าซูเปอร์ฮีโร่อีกครับ
อืมอยากบอกอะไรถึงคนไทยไหมคะพี่จากลับมาไทยครั้งนี้มันหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ
ครับ ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปแต่หน้าที่นี้ก็คืออยากให้ทุกคนเข้มแข็ง เราสูญเสียแต่ว่าเราอย่าเสียศูนย์ก็คือตั้งหลักตั้งใจแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจอะไรที่สามารถทำแล้วก็ตอบแทนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับอันที่หาที่สุดไม่ได้คำว่าอันที่หาที่สุดไม่ได้คือมัน infinity มันไม่สามารถบอกได้มันอยู่ที่ใจครับมันอยู่ที่ใจว่าเราจะทำแล้วก็ทำในท่านี้คือทำหน้าที่ของเรา ประชาชนคนไทยแล้วก็ลูกที่ดีของเรา ให้ดีที่สุด
อืม
นะครับ
ถามถึงงาน
งานของพี่จาที่ต่างประเทศบ้างตอนนี้ถ่ายทำเรื่องอะไรอยู่มีอะไรเสร็จไปแล้วบ้างยังไงบ้างคะ
ถ่ายอะไรอยู่
ครับก็ ผมเพิ่งเสร็จ TripleX นะครับ TripleX ภาค3นะครับล่าสุดก็เสร็จไปแล้วแล้วก็ผมก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่องฮ่องกงเรื่อง Paradox นะครับก็ถ่าย มีหงจินเป่ามีกูเทเลอร์นะครับเป็นหนังจีนนะครับ แล้วก็รอชมประมาณปีหน้าครับ
อืม
ครับ
ผู้กำกับใครอะ
ผู้กำกับยิปวิลสันครับที่เป็นกำกับภาพยนตร์เรื่องยิปมัน ครับก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันกับหงจินเป่าซึ่งกำกับคิวบูคิวแอคชั่นใช่ครับ
ในเรื่องเรารับบทเด่น
ก็ในเรื่องก็เนี่ยเห็นผมบอกว่าภูมิใจมากในเรื่องผมรับบทเป็น ตำรวจไทย นะฮะตำรวจไทยที่เราใช้ความสามารถคือมวยไทยแล้วก็การยุทธวิธี แบบตำรวจไทยนะฮะแต่ว่าจะเก่งแล้วก็ถ่ายทอดออกมาดีขนาดไหนต้องรอชมกัน
อืม เราเข้าไปมีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหนคะพี่
ครับ
ออกแบบคิวบูช่วยเขามั่งไหมคะ
จาในบทอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีในเรื่องของผมว่าหงจินเป่า ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของเราครับในการที่จะ ทำหนังแอคชั่นออกมา ขอโทษนะฮะขออนุญาต เหงื่อออกครับ
ร้อนสุด
ค่อยๆเนาะ
ได้ค่ะ
โอเค
เอาใหม่หงจินเป่า
หงจินเป่าครับก็เป็นเปรียบเสมือนไอดอลของเราครับเรื่องของคิวบูคิวแอคชั่นหนังกังฟูทุกเรื่องนี้ก็จะเห็นเขาแบบลีลาสไตล์แบบว่ากังฟูนะครับก็ผมก็ได้ร่วมงานกับหงจินเป่าเป็นครั้งแรกเฮ้ยไม่ใช่ดิครั้งที่2ตอนนั้นผมเล่นเป็น
เออเหรอ
stunt อยู่ <laughs> ผมเล่นเป็น stunt อยู่ครับประมาณ
อ๋อ
10-20 ปีแล้วฮะ
อืม
ตอนนี้ก็มาเล่นบทเขาบอกว่า แล้วก็เราก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เราทำงานกันใกล้ชิดมากเพราะว่าหนึ่งคือสไตล์กังฟูกับสไตล์มวยไทย
อืม
ได้มาเจอกันได้มาแลกเปลี่ยนกัน
อืม
แล้วก็เวลาพักกองก็เอาข้าวมานั่งกินด้วยกันนะครับเราก็ทำอาหารไทยไปที่กอง
อืม อืม
เป็นการแลกเปลี่ยนกัน
อืม
นะฮะตอนนี้ผมก็ได้รับบทเป็นตำรวจไทยก็ โชว์ศักยภาพของว่าตำรวจไทยมีฝีไม้ลายมือเป็นยังไง
ค่ะ
โดยผ่านการออกแบบของหงจินเป่า
อืม
ครับ
อืม
นอกจากส
ก็ถือว่า
องเรื่องนี้ในปีหน้ามันมีเริ่มอันอื่นติดต่อมาบ้างหรือยังคะที่จะวางแผนไว้ของปีหน้า
ครับก็อันนี้ก็ นิดนึงก็มีเรื่องของ Makeshift Squad นะครับ ก็เป็นคล้ายๆ Expendable นะทีมเอเชียครับ ครับก็รอติดตามก็จะถ่ายในปีหน้าครับ
อืม อืม
เหมือนตอนนี้งานพี่จาก็มีเรื่องต่อเรื่องต่อเรื่องตลอดเลย
ครับช่วงนี้ก็มีงานเรื่อยๆครับมีงานเข้ามาเรื่อยๆครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ต่างประเทศหรือว่ากลับมาอยู่ที่ไทย
ครับ ส่วนใหญ่ก็ ไปมาต่างประเทศนะครับแล้วก็มาตอนนี้ก็อยู่เมืองไทยเพราะถ่ายหนังที่เมืองไทยแล้วครับ ฮ่องกงครับถ่ายหนังฮ่องกงนี่มาถ่ายที่เมืองไทย
Fast8 ยังไงต่อพี่
Fast8 คิวผมไม่ได้ครับเพราะผมเปลี่ยนเป็น TripleX ก็เลยคาดเคลื่อนกันนะครับด้วย character เราจัดมาที่ Triple X
แสดงว่าก็แน่นอนแล้วว่าไม่ได้เล่น
อ๋อ
Fast8 แน่นอน
ครับผมครับผม
เสียดายไหมคะพี่
เสียดาย
เสียดายไหมโอ้โหไม่เป็นไรโอ้โหไม่เป็นไรเพราะว่าหนึ่งคือเราได้มาเล่นTriple X ก็ถือว่าเป็น ที่สุดเหมือนกันครับที่สุดของหนังถ้าเกิด เพราะว่าหนึ่งคือ character ที่เราได้เล่นเนี่ยมันก็เป็น character ที่เราไม่เคยเล่น แล้วก็เล่นออกมาเป็นตัวแสบๆส่วนจะแสบจะร้ายขนาดไหนก็ต้องรอดู
อืม
ทางทีมเดิมของ Fast แบบเขาเสียดายไหมคะที่เสียตัวเด่นไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การเจรจาระหว่างระดับสูงขึ้นไปนะครับ ทางสตูดิโอครับแต่ว่าคือทางวินดีเซลกับพรรคพวกนี้คือแบบว่า อยากร่วมงานกันถ้ามีอะไรก็คือต้องมีบทให้เล่นอะไรพวกนี้ครับเราก็รู้สึกเป็นเกียรติครับก็ถือว่าเรื่องTripleX ก็จะรู้สึกว่าเราเป็นเกียรติครับที่ได้ร่วมงานตรงนั้นครับ
กับวินดีเซลร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอแบบหลายๆคนก็จับตามองว่าเขาก็เป็นซุปตาร์ระดับโลก
ครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยนักแสดงไทยคนหนึ่ง
อืม
ที่ได้มีเกียรติได้ไปร่วมงานกับดาราระดับซูเปอร์สตาร์ระดับฮอลลีวูดตรงนั้นเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
อืม
โดยที่ว่าเขาก็ชอบลีลาการต่อสู้ลีลามวยไทยด้วยเพราะในหนังเขาก็จะนำศิลปะมวยไทยเนี่ยออกไป นิดๆเพื่อให้มัน มีอะไรแปลกใหม่ฮะ
อืม
ตอนนี้พี่จารับงานใครดูคิวให้หรือว่าใครจัดการเรื่องคิว
อ๋อ
มีเอเจนซี่หรือ
ก็มีครับ ครับผมก็มีในส่วนของต่างประเทศก็ดูแลอยู่ครับผมก็เป็นระดับเป็นระบบเป็นขั้นตอน
อืม อืม
ครับ
สัญญาเป็นรายปีหรือว่าอะไรยังไง
นี่คงไม่ขอชี้แจงครับครับ
แล้วอย่างแฟนๆในไทยจะได้เห็นแบบพี่จาในรูปของหนังไทยอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะหรือยังไงไหมพี่จะมีโอกาสได้เห็นอีกไหม
ครับต้องรอดูครับผมนะฮะต้องรอดู อืม หนังไทยเหรอครับ
ใช่
หนังไทยยังไม่มีใครติดต่อมาครับ
เออจะไปนอกอย่างเดียวแล้วใช่ไหมพี่จา
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าไปนอกอย่างเดียวเพียงแต่ว่าเราหนึ่งคือจังหวะแล้วก็เวลาแล้วก็ตาราง schedule ในการที่จะวางงานตรงนี้ด้วยครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงต้องดูบทกันอีกทีหนึ่งว่าถ้าเราจะทำหนังไทยออกมาเนี่ยเราก็ต้องดูบทว่าให้มัน ทำยังไงที่จะให้ส่งเสริม สิ่งที่ดีๆให้กับประเทศไทยก็คิดมองอยู่ครับว่า คือถ้าทำหนังไทยก็คงทำให้เป็น international ครับ
อื
เขาบอกว่าพี่จาแบบค่อนข้างจะเลือกบทได้ไหมคะ
ม
ก็ คือช่วยๆกันดูครับก็มีผู้ใหญ่ช่วยดูแล้วเราก็ช่วยแล้วก็เราก็ดูด้วยว่า character ไหนที่จะเหมาะกับเราที่สุดครับ
ต้องเป็นตัวเด่นเท่านั้นไหมคะว่าแบบเอ้ยถึงเราถึงจะรับ
ไม่จำเป็นครับเพียงแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์เขาก็มองว่าเราสมควรที่จะเล่นบทไหนแล้วเราต้องถามเราด้วยครับ ต้องดูเราครับ
โอเคค่ะ
โอ้